และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับ iPhone13 Pro Max
คลิปนี้อยากให้ทุกคนติดตามเลยนะครับ เพราะว่า iPhone13 Pro Max เนี่ยเราจะโฟกัสที่การถ่ายแบบวิดีโอ และที่สำคัญวันนี้เราจะ test Cinematic Mode ด้วย ติดตามกันให้ดี
คือตื่นเต้นมากอยากรู้มากว่าไอ้โหมดใหม่เนี่ยมันสามารถทำได้อย่างที่เราแบบเราหวังไว้ขนาดไหนอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวไปดูกัน ต้องบอกเลยครับว่าถ้าคุณมาถ่ายกับ Benjamin Filmmaker แล้ว
ครับ
เราจะมาถ่ายกัน2คนแบบแห้งๆอย่างนี้ไม่ได้ ผมก็เลยจะหานางแบบ แถวๆนี้แหละ
แถวๆนี้เลยใช่ไหม
เฮ้ยนั่นนางแบบอยู่ตรงนั้น janehoho ครับ เดี๋ยวให้น้องเจนฝาก IG เหมือนควักไส้ออกมา ให้น้องเจนฝาก IG ดีกว่าสำหรับคนที่ติดตามนะครับ คลิปนี้น้องเจนเป็นนางแบบให้เรา
ค่ะก็ เจนนะคะ IG janehoho ค่ะ ไปส่องๆกันได้นะคะ
ไปส่องกันได้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องเจนกับ iPhone13 Pro Max ตัวนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ ไปเลยครับ ไป วันนี้ที่เราถ่ายอ่ะ คือเราใช้แอป Camera ที่อยู่ในกล้องอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็คือถ่ายแบบเพียวๆ
ใช่
ไม่ได้มีใช้โปรแกรมหรือว่าใช้แอปอะไรเพิ่มเติมเลย
เพราะว่ามันเป็นแอปที่ใช้ง่ายที่สุดแล้วแหละแล้วคนก็จะเข้าถึงได้ง่ายที่สุด
ใช่ แล้วเราก็ในคลิปนี้เราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าการใช้แบบเพียวๆเลยอ่ะแล้วภาพที่ออกมามันเป็นแบบไหน
ครับ
นะ
ได้เลยไปย้ายที่กันนะครับ ตัวนี้ก็คือกล้องเบื้องหลังก็ iPhone หมดเลยวะนะตัวนี้ก็ขออนุญาตติดไมค์ไวเลสเพิ่มเติมนะครับแบบที่ติดอยู่ที่ปกเสื้อผมนี้แล้วก็ ปกเสื้อพี่เบนด้วยคนดูจะได้ฟังเสียงกันรู้เรื่องกันนิดนึงนะฮะ
เดี๋ยวเราจะลอง Cinematic Mode นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เปลี่ยนปั๊บ Cinematic ครับ โอเค 1 2 ไป เย้เคสวยอ่ะ
อะไรครับ
นี่ดู เราปรับค่า f-stop ได้เลยครับ เจ๋งอ่ะ
ออกมาปรับ F ที่หลังได้ใช่ไหมอันนี้ Cinematic Mode เนี่ยจริงๆแล้วมันเน้นใช้เป็นซอฟต์แวร์ซะส่วนใหญ่เลยใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าการที่จะถ่ายให้ได้แบบนี้แล้วมาปรับ หน้าชัดหลังเบลอได้ที่หลังอ่ะแสดงว่า CPU เขาต้อง โหดเอาเรื่องระดับหนึ่งเหมือนกันนะใช่ต้องแรงอยู่แล้วก็
มันต้องแรงอยู่มันต้องแรงอยู่ เดี๋ยวเราลองหลายๆโหมด
แผนวันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือก็จะถ่ายเป็น portrait video แล้วก็แบบสลับกันถ่ายนั่นแหละผมก็จะดูมุมพี่เบนแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้มุมมันไม่ซ้ำกันแล้วก็เอามาตัดรวมกันอีกทีหนึ่งมาลองดูถึงเต้าแล้ว พร้อมครับ 3 2มา
โคตรสวยเลย <laughs> อันนี้เดินถือถ่ายแบบทดสอบกันสั่นนะครับ
เคยสังเกตป่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะพอตอนเรากดถ่ายอ่ะ
เนี่ย
ตัวกันสั่นจริงๆจะไม่ทำงานแต่พอเรากดถ่ายเสร็จปุ๊บไปดูในแกลเลอรี่อ่ะ
มันนิ่ง
มันจะนิ่งใช่เหมือน
ก็แสดงว่าเราไม่ต้องไปตกใจอ่ะเพราะว่ามันมีซอฟต์แวร์ช่วยในเรื่องของการ
กันสั่นอยู่ใช่
ทำให้มันกันสั่นช่วย double อีกทีนึง
คือที่มันไม่ทำงานตอนนี้มันจะได้ไม่ต้องไปเปลืองทรัพยากรอย่างอื่นไง กลับหลังหันมาดี
ใช้โคตรเพลินเลยอ่ะดูดิ เพลินมาก เป็นไงบ้างหลังจากแบบใช้ไปสักพักหนึ่งแล้ว
ถ่ายเพลินถ่ายเพลินเหมือนเดิม
รู้สึกไง เพลินมากเลยนะ
ใช่ถ่ายเพลินเหมือนเดิมแล้วก็ด้วยความที่ลูกเล่นมันเพิ่มขึ้นอ่ะพี่ก็ มันอ่ะถ่ายสนุกกว่าเดิม
คือบางทีแบบ เรามาว้าวกับสิ่งที่เราถ่ายได้ด้วยโทรศัพท์มือถือนะพอมานั่งดูโอ้โหเชี่ย
ใช่
depth of field หรือว่าอะไรแบบเฮ้ยนี่มันมาจากกล้องแบบอันเล็กๆที่เราสามารถที่จะแบบขยับ หามุมหรือว่าหา perspective แบบง่ายๆก็แค่บิดข้อมือเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว result ที่มันออกมาแล้วแบบเฮ้ยสวยว่ะ ดีมากเลย
ถ่ายเลย เอาละครับ พร้อม3 2 1 action ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวจะไปพูดสรุปกันอีกทีในที่ที่เรามีสมาธิในการพูดมากกว่านี้นิดนึงดีกว่าเนาะ
ใช่เพราะว่าหลังจากที่ลองแล้วเรามีแบบอะไรหลาย ๆ อย่างที่อยากจะบอกทุกคนที่ดูคลิปนี้นะสำหรับการที่เอา
ใช่
iPhone13 Pro Max หรือ iPhone13 เนี่ยมาถ่ายวิดีโอนะ แล้วก็ที่สำคัญทัศนคติของเราเรื่อง
ครับ
Cinematic Mode สรุปจากที่ใช้ Woody ประทับใจอะไรบ้าง
ของผมอ่ะคาดหวังกับอันนี้อยู่แล้วแหละ เลนส์ ultra wide
อืม
เพราะว่าด้วยความที่มันไอ้นี่ใช่ไหมเป็น ultra wide ที่รูรับแสงมันกว้างขึ้นอย่างที่บอกไปทั้งคลิปนั่นแหละรูรับแสงมันกว้างขึ้นมันหมายถึงว่ามันก็จะมี depth ด้วย
มันเลยทำให้วายมันดูแบบ
ใช่แล้วก็ wide
มีความน่าสนใจขึ้นนะ
น่าสนใจขึ้นแน่อย่างหนึ่งเลยแล้วก็ภาพใสขึ้นด้วย
ภาพสวยขึ้นใสขึ้นคุณภาพของภาพดีขึ้นพวกเราอ่ะชอบ
ภาพสวยขึ้นใช่
wide การถ่าย wide angle แบบเพราะว่าการถ่าย
ใช่
wide อ่ะมันจะทำให้ภาพมันมี dynamic คือเวลาแบบจากแบบ
ตีบมันแรง
ที่เราชอบเล่นพวกไอ้ one view หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้ ultra wide อ่ะ
อืม
มันจะทำให้ภาพมันดูแบบมี dynamic มันดูเร็วมันดูตีบมันแรงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันดูเร็วขึ้น เพราะอย่างรุ่นที่แล้วก็จะมีความกลัวๆนิดนึงถ้าจะใช้เป็น ultra wide อะไรเงี้ย
ถ้าแบบแสงน้อยหน่อยก็จะแบบ
ก็จะกลัวๆแล้วกังวลแล้ว
ชิ บหายละ จะแบบลองนิดนึงอะไรอย่างงี้อันนึงที่รู้สึกว่ามันแบบพัฒนาแบบโคตรก้าวกระโดดเลยอ่ะคือ
นิดนึง ครับ
Cinematic Mode Cinematic Mode ที่แม่งแบบเป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้เราใช้คือแม่งโฟกัสหมดเลยไง
อ่า
แต่ทีเนี้ยพอมันมีการเบลอเป็นแบบเหมือนมี depth of field ให้เราอย่างเงี้ยมันทำให้ภาพและการเล่าเรื่องของเราอ่ะมันน่าสนใจยิ่งขึ้น
อืม
และที่แม่งเจ๋งจริงๆเลยก็คือสามารถเลือกทีหลังได้
ทีหลังได้อืม
เพื่อการเล่าเรื่องเงี้ยสมมติใน edit เราต้องการที่จะแบบ เลือกว่าแบบเราต้องการจะโฟกัสคนนี้ก่อนแล้วค่อยไปอีกคนนึงอะไรเงี้ย
อืม
ก็ค่อยมาเลือกทีหลังถ่ายไปก่อนแล้วค่อยมาเลือกทีหลังก็ได้
อืม อีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่พูดไม่ได้คือหลายๆคนอ่ะพูดตามตรงเลยก็อาจจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างแล้วสำหรับโหมดที่เป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอวิดีโออะไรเงี้ยแต่กับiPhone13
อืม
Pro Max อ่ะผมรู้สึกว่าพอมันขึ้นชื่อว่า iPhone ทำออกมาอะไรเงี้ย มันใช้ได้แน่ๆพอได้ถ่ายปุ๊บเฮ้ยหนุก ถ่ายสนุกใช่ถ่ายสนุกแล้วก็มันทำได้รู้สึกว่าทำได้มากกว่าที่คิดเยอะ
สนุกนะ อืม
การสั่นก็มาครบ
อืม
แล้วก็แบบว่า frame rate ก็ไม่ตกเพราะว่าโหมดเนี้ยอย่างที่บอกไปทั้งคลิปนะครับว่ามันกิน CPU หนักมากไหนจะแบบพยายามคำนวณให้ทุกเฟรมมี
ใช่
background ที่เบลอ
อืม
แล้วก็ไหนจะใส่กันสั่นดิจิตอลที่มันจะต้องทำงานควบคู่กันไปด้วย
อืม
ตอนแรกก็กังวลตรงนี้อยู่นิดนึงแต่พอเห็นผลลัพธ์ที่ถ่ายออกมาวันนี้แล้วแบบโอเคCPU คุณแรงอยู่
แล้วก็ Cinematic Mode ต้องบอกทุกคนก่อนว่าอย่าไปคาดหวังว่า Depth of Field เนี้ยมันจะเป็น
อืม
Depth of Field ที่มาจากกล้องแล้วมาจากเลนส์จริงๆ เพราะว่าไอ้ Depth of Field ตัวนี้มันเกิดจากการคำนวณ
ใช่
เกิดจากการคำนวณด้วยซอฟต์แวร์เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราจะเจอขอบที่มันแบบเบลอๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ในระดับเนี้ยกับโทรศัพท์อะ
อืม
ถือว่ามันฉลาดมากๆเลยนะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันเบลอแล้วมันไม่โอเค หรือว่าอะไรเงี้ยสำหรับเราแล้วมันขอบมันฟุ้งเกินไป เราก็สามารถไปปรับค่า f-stop ทีหลังได้อีก
คำถามเนี้ยผมจะเจอบ่อยตั้งแต่ก่อนที่ได้มาจับตัว
อืม
iPhone13 อีกก็คือที่คิดว่าแบบมันจะเอามาแทนเลนส์กล้องโปรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ต้องตอบตามตรงว่ามันคนละเรื่องกันมันคนละอย่างกันแต่ครับมันตอนนี้มันเหมือนแบบมีความเป็นไปได้ใหม่ขึ้นมา
อ่า อืม
เรื่องของการใช้แบบซอฟต์แวร์
อืม
แทนการเบลออะไรเงี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะแล้วคือตอนนี้
อ่ามันเป็นจุดเริ่มต้น
iPhone13 อ่ะ มันทำให้เราเห็นจริงๆแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้
อ่า
แล้วอนาคตอ่ะมันจะเป็นยังไงก็น่าติดตาม
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว มันก็คือจุดเริ่มต้นนั่นแหละ ที่ทำให้เราได้รู้ว่าเอ้ยเทคโนโลยีมันก็ก้าวไปไกล
ใช่ ใช่
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีเลนส์ที่แบบโหสามารถที่จะทำ depth of field ได้ เพราะว่า
อ่า
แค่นี้เองอะ เออแต่มันก็จะมีวิธีอื่นที่แบบใช้เทคโนโลยีในการช่วยทำให้เราได้ภาพ แล้วก็เล่าเรื่องได้แบบ cinematic
ใช่
อืม
ก็คือก่อนหน้านี้ถ้าใครถามว่าในอนาคตพี่วูดดี้คิดว่าไอ้ฟีเจอร์ตรงนี้มันจะเอาไปใช้แทนเลนส์กล้องโปรได้ไหมก่อนหน้านี้ผมจะตอบทันทีว่าไม่ได้ไม่ได้แน่ๆแต่ตอนนี้ก็จะตอบว่าไม่รู้
อืมอืม เออไม่แน่
ไม่ชัวร์ ไม่แน่ก็ไม่แน่เหมือนกัน
เออไม่แน่อืม
เราก็ไม่ชัวร์แล้วอะเพราะว่า ในอนาคตมันอาจจะมีอะไรที่เขาพัฒนามันจนแบบ
อืม
เป็นอะไรที่เราไม่รู้จักไม่เคยเห็นแล้วก็อาจจะได้ลองใช้งานจริงๆก็ได้
อืม สรุปก็คือ สนุก
สนุก
กลับมาคราวนี้
ใช้สนุก
ใช้งานสนุกขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้เราเล่าเรื่องได้มากขึ้น เขาเรียกว่าเป็นมากกว่ากล้องวิดีโอในโทรศัพท์มือถือ
พูดง่ายๆก็คือสำหรับผมนะมันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราสนุกกับการได้เล่นกับเทคโนโลยีอ่ะแล้วพอเห็นว่าเทคโนโลยี มันใช้ได้แล้วน่าจะมีประโยชน์กับเราแบบจริงๆโดยที่แบบว่าไม่ต้องมานั่งพูดอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวลองไปดูคุณภาพของ iPhone13 Pro Max Portrait Video น้องเจน กันเลยดีกว่า
Hey, listen up, I've tried to tell you this 100 times. Not getting better by lying there pretending to cry. You on repeat, you can see, 'cause you have closed your eyes. You say you listen, but you're missing what it's all about. Rise up now. If you never fall, you don't change at all. Cry out now. Have you given up? I will never stop, yeah. I try to help you, but you keep reading between the lines. There's nothing there for you to complicate, we're not aligned. You say you listen, but guessing that's just another sign of growing up. You're growing old, your life keep passing. Rise up now. If you never fall, you don't change at all.
Cry out now. Have you given up? I will never stop, yeah. Cry out now. Have you given up? I will never stop, yeah.